สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ เรื่องหนึ่งมาคุยกันครับ เป็นเรื่องของพี่น้องฝาแฝด
อืม ค่ะ
ที่ชีวิตกำลังจะมาถึงจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เลย หลังวันประกาศผลสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับ
ค่ะ เป็นยังไงเหรอคะ ผลสอบ
คือเอ่อคนพี่เนี่ยสอบติดสมใจเลยทำได้ตามที่หวังไว้
โอ้ยินดีด้วยเลยนะคะ
แต่ว่าคนน้องเนี่ยเอ่อพลาดไปนิดเดียวเองครับ แค่สองคะแนนเท่านั้นเอง
โห สองคะแนนเองเหรอคะ น่าเสียดายจัง
ใช่ครับ แล้วเอ่อจุดนี้ก็น่าสนใจมาก เพราะถึงหน้าตาจะเหมือนกันเป๊ะเลยนะ แต่ว่านิสัยนี่ต่างกันชัดเจนเลย
อ๋อเหรอคะ ต่างกันยังไงบ้างคะ
คนพี่นี่จะดูเป็นคนซื่อๆหน่อย พูดน้อยแต่แบบดูหนักแน่นมั่นคง
อืม ค่ะ
ส่วนคนน้องนี่โอ้โหตรงกันข้ามเลยครับ ร่าเริง ฉลาด หัวไว พูดเก่ง คล่องแคล่วไปหมด
อืม ดูเป็นคนละขั้วเลยนะคะ ทั้งที่หน้าตาเหมือนกัน
ใช่เลยครับ และความต่างตรงนี้เนี่ยแหละครับ ที่มันนำไปสู่เอ่อจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องเลย
จุดเปลี่ยนที่ว่านี่คืออะไรเหรอคะ
คือหลังจากผลสอบออก พ่อเขาก็กลุ้มใจมาก แล้วในที่สุดก็ตัดสินใจไปคุยกับพี่ชาย ขอให้พี่ชายสละสิทธิ์ให้น้องชายได้เรียนแทน
โอ้โห ตัดสินใจแบบนั้นเลยเหรอคะ แล้วเอ่อให้เหตุผลว่ายังไงคะ
เหตุผลที่พ่อให้ก็คือ พ่อมองว่าน้องชายเนี่ยเกิดมาเพื่อเรียนหนังสือโดยแท้นะครับ เป็นคำพูดที่ อืม สร้างแรงกดดันน่าดูเลย
โห ฟังแล้วก็หนักใจแทนพี่ชายเลยนะคะ เป็นสถานการณ์ที่บีบคั้นหัวใจมากๆเลยทั้งสองคน
ใช่ครับ แต่สิ่งที่น่าคิดยิ่งกว่า คือปฏิกิริยาของพี่ชายนะครับ ตอนที่เขายอมให้น้องเนี่ย เขาไม่ได้แค่ยื่นใบตอบรับให้เฉย
อ้าวเหรอคะ แล้วเขาทำยังไงคะ
ๆ เขามอบใบตอบรับให้น้องครับ แต่พูดเตือนด้วยประโยคที่แบบ เอ่อ ชวนให้เราฉุกคิดมากๆเลย เขาบอกว่า นี่ไม่ใช่ตั๋วเข้าสู่สวรรค์ อย่าฝากความหวังไว้กับมันมากเกินไป
โอ้โห คำพูดลึกซึ้งจังเลยค่ะ แล้วน้องชายว่าไงคะพอได้ยินแบบนั้น
น้องชายก็คงงงๆนะครับ ก็ถามกลับไปว่า อ้าว ถ้าไม่ใช่ตั๋วสวรรค์แล้วมันคืออะไรกันแน่
ค่ะ แล้วพี่ชายตอบว่ายังไงคะ
พี่ชายก็ตอบกลับมาด้วยคำเปรียบเปรยที่ เอ่อ ตอนแรกฟังดูเป็นปริศนามากเลยครับ เขาบอกว่ามันคือกระดาษซับเหงื่อแผ่นหนึ่ง เป็นกระดาษที่ใช้ซับเหงื่อโดยเฉพาะ
กระดาษซับเหงื่อ โห ความหมายคืออะไรคะเนี่ย
นั่นนะสิครับ คำพูดนี้แหละครับ คือประเด็นหลักที่เราจะมาคุยกันวันนี้ มันสะท้อนมุมมองของพี่ชายที่มีต่อเรื่องความสำเร็จการศึกษาได้น่าสนใจมากๆเลยครับ
ใช่ค่ะ การเปรียบไปตอบรับเป็นกระดาษซับเหงื่อเนี่ย มันอืมมันท้าทายความคิดเราเหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับคุณค่าของโอกาสทางการศึกษา
ครับ ท้าทายยังไงครับ
คือ มันเหมือนบอกเป็นนัยๆว่าไอ้ตัวกระดาษแผ่นนั้น หรือโอกาสที่เราได้รับมาเนี่ย มันอาจจะไม่ได้มีค่าในตัวมันเองขนาดนั้น แต่คุณค่าที่แท้จริงมันอยู่ที่ว่ามันจะซับอะไรไว้ต่างหาก
อ๋อ หมายถึงว่ากระดาษมันจะมีความหมายก็ต่อเมื่อมันได้ซับเหงื่อหรือความพยายามลงไป
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วเรื่องราวหลังจากนั้นมันก็ค่อยๆเฉลยความหมายนี้ออกมาจริง ๆ นะคะ
ครับผม หลังจากนั้นชีวิตของสองคนนี้เป็นยังไงต่อครับ
ก็เส้นทางชีวิตของสองพี่น้องนี่แตกต่างกันแบบสิ้นเชิงเลยค่ะ คนน้องที่ได้โอกาสเข้าเรียนมหาวิทยาลัยตามที่หวังเนี่ย กลับใช้ชีวิตเอ่อค่อนข้างเหลวแหลก ไม่ได้ตั้งใจเรียนอย่างที่พ่อคาดหวังไว้ หรืออย่างที่คำว่าเกิดมาเพื่อเรียนควรจะเป็นเลย
อ้าวเหรอครับ น่าเสียดายโอกาสจัง แล้วพี่ชายล่ะครับ
ส่วนพี่ชายที่เสียสละโอกาสไปเนี่ย เขาต้องเริ่มต้นจากศูนย์เลยนะคะ ไปทำงานหนักในโรงงานปูนซีเมนต์แต่แต่เขากลับใช้ความพยายาม ความอดทน พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ไม่หยุดเลย
ครับ
จนสุดท้ายก็สามารถสร้างเนื้อสร้างตัว มีความก้าวหน้าในชีวิตได้ด้วยตัวเองจริง ๆ ค่ะ มันแสดงให้เห็นชัดเลยว่า เหงื่อหรือความพยายาม ความทุ่มเท การสู้กับความลำบากเนี่ยแหละ คือตัวสำคัญ
โอ้โห ฟังแล้วทำให้เราต้องกลับมามองคำว่าโอกาสใหม่เลยนะครับ คือการได้เข้าเรียนมหาลัยเนี่ย มันอาจจะเป็นแค่ประตูบานแรกเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
แต่การจะเดินผ่านประตูนั้นไปให้ถึงความสำเร็จได้จริง ๆ มันต้องอาศัยอย่างอื่นในตัวเราด้วย ไม่ใช่แค่มีตั๋วแล้วจะถึงที่หมายเลยอัตโนมัติ
ถูกต้องเลยค่ะ เรื่องเนี้ยมันสะท้อนว่าเหงื่อที่พี่ชายพูดถึงไม่ใช่แค่แรงกายที่เสียไปนะ แต่มันรวมถึงความอดทน ความมุ่งมั่น การเรียนรู้จากข้อผิดพลาด การไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคด้วย
ครับผม
สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่สร้างความแตกต่างที่แท้จริง ไม่ใช่แค่กระดาษใบตอบรับ ซึ่งเอ่อสุดท้ายสำหรับน้องชายแล้ว กระดาษแผ่นนั้นก็แทบไม่ได้ทำหน้าที่ซับเหงื่อแห่งความพยายามของเขาเลยสักนิด
จริงครับ ประสบการณ์ของทั้งคู่มันเหมือนมาตอกย้ำความหมายคำพูดของพี่ชายให้ชัดเจนขึ้นไปอีก ว่าใบตอบรับมันก็เป็นแค่กระดาษจริง ๆ รอให้เราเอาเหงื่อหรือการลงมือทำไปเติมความหมายให้มัน
อืม ถ้าไม่มีเหงื่อตรงนั้น กระดาษมันก็อาจจะว่างเปล่า ไม่ได้นำไปสู่อะไรที่มันยั่งยืนจริง
ครับ และถ้าเราเชื่อมอยู่กับบทสรุปของเรื่องที่มักจะพูดกันว่า ความทุกข์ยากลำบากนี่แหละ คือบันไดสู่ความสำเร็จ
ๆ ค่ะ
ก็จะเห็นภาพชัดเลยว่าพี่ชายเนี่ยเขาปีนบันไดนั้นด้วยตัวเองจริง ๆ สร้างมันขึ้นมาเองด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ ในขณะที่น้องชายเหมือนมีบันไดวางไว้ให้ แต่กลับไม่ยอมก้าวขึ้นไป หรืออาจจะก้าวพลาดไป
ครับผม ซึ่งมันทำให้คำว่ากระดาษซับเหงื่อของพี่ชายมีความหมายที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีก มันคือเครื่องยืนยันความพยายามที่จับต้องได้จริง
พอเรื่องราวมันคลี่คลายออกมาทั้งหมดแบบนี้ เราก็เห็นแก่นที่เรื่องต้องการจะสื่อชัดเจนเลยนะคะว่า ความสำเร็จจริง ๆ เนี่ย มันไม่ได้มาจากทางลัด หรือการพึ่งพาคนอื่น หรือแค่การมีโอกาสอย่างเดียวนะ
ๆ ครับ แต่มันต้องแลกมาด้วยการลงมือทำ การไม่กลัวความลำบาก ความทุ่มเทจริง
ใช่ค่ะ ต้องใช้หยาดเหงื่อแรงกายอย่างที่ว่านั่นแหละค่ะ
ๆ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามที่น่าสนใจส่งท้ายนะครับ
ค่ะ ว่าอะไรคะ
ว่าถ้าหากใบตอบรับเข้ามหาวิทยาลัย หรือแม้กระทั่งใบปริญญา มันไม่ใช่ตั๋วสู่สวรรค์หรือบัตรผ่านที่แท้จริงสู่ความสำเร็จแล้วล่ะก็
อืม
อะไรกันแน่ที่เป็นปัจจัยตัดสินความสำเร็จที่ยั่งยืนจริง ๆ ในชีวิตของเรา
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่น่าคิดมาก หรืออาจจะต้องถามต่อว่า ระหว่างโอกาสที่เราได้รับมา กับคุณลักษณะนิสัยของเราเอง ความมุ่งมั่น ความสามารถในการซับเหงื่อเพื่อสร้างความสำเร็จนั้นขึ้นมา
ครับ อะไรมันสำคัญกว่ากันแน่
ใช่ค่ะ อะไรคือสิ่งที่มีน้ำหนักมากกว่ากัน
เป็นคำถามที่ทิ้งไว้ให้เราได้เก็บไปขบคิดกันต่อนะครับ น่าสนใจมากๆครับ